สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาแจกฤกษ์กระตุ้นโชคลาภอีกแล้วนะในส่วนของเดือนพฤศจิกายน2565ในส่วนของครึ่งแรกกันนะก่อนจะไปรู้กันนะว่าฤกษ์นี้นะตรงกับวันไหนนะมาดูเทคนิคกันก่อนนะวันนี้เอามาฝากนะในส่วนของการถวายของนั่นเองนะบางคนบางบ้านบางครอบครัวนะก็ถามกันเข้ามาว่านอกจากของถวายหรือของไหว้ที่ผมบอกไปแล้ว เราสามารถมีเพิ่มเติมมากกว่านั้นได้หรือเปล่านะเช่นบางคนบอกต้องการถวายดอกไม้นะให้เป็นคู่นะฮะจะมีแจกันมาตั้งด้วยนะหรือในส่วนของการถวายเขาเรียกเป็นน้ำดื่มหรือน้ำชาก็ดีนะสามารถไหว้เพิ่มขึ้นมาหรือมีผลไม้หลายๆอย่างได้หรือเปล่านะอาจจะนอกจากมีส้ม5ผลแล้วอาจจะมีสาลี่ด้วยมีแอปเปิลด้วยมีองุ่นด้วยแบบนี้สามารถไหว้ได้หรือไม่คำตอบของผมก็คือ ตามชอบเลยนะเพราะฉะนั้นในส่วนการไหว้ก็แล้วแต่นะการถวายของยิ่งเยอะถามว่ายิ่งดีไหมผมบอกเลยว่ายิ่งดีนะแต่ที่เหลือนะที่ผมบอกเขาเรียกเป็นเบสเป็นพื้นฐานในส่วนการไหว้ให้มีของได้ครบในส่วนการไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่เหลือบางบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไหว้แล้วบังเกิดความเฮงก็อยากจะเฮ้ยรอบนี้เราได้มาเยอะนะรอบนี้เราได้งานได้เงินมาแบบตามคาดหมายตามที่ขอไปก็อยากจะไหว้เพื่อขอบคุณด้วยคุณก็สามารถถวายของได้มากขึ้นตามที่คุณต้องการเลยแต่สิ่งสำคัญคือพยายามอย่าให้ขาดสิ่งที่ผมบอกที่เหลือคุณเกินได้ไม่เป็นไรนะในส่วนการถวายของนั่นเองงั้นในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลคุณอยากถวายน้ำชาเพิ่มถวายเลยจะ3ถ้วย5ถ้วยแล้วแต่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับอยากจะถวายอะไรถวายเลยที่เหลือนะก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของคุณแล้วอย่าซื้อของถวายจนเกินกำลังนะแล้วอาจจะเป็นทุกข์กันไปงั้นในส่วนนี้ฝากกันไว้นะในส่วนของการถวายของไม่ต้องซีเรียสอยากถวายเยอะยิ่งดีแต่สิ่งที่คุณต้องมีคือห้ามถวายขาดที่เหลือนะเราไปลุ้นกันต่อนะว่าการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภรอบนี้ตรงกับวันไหนนะแต่ก่อนจะไปรู้กันนะฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ด้วยใครทำครบก็ขอให้จบกันที่ความเฮงที่เหลือนะเราจะไปดูกันต่อนะว่าการไหว้แบบไหนและใช้อะไรบ้างในการไหว้ไปดูกันเลย นะในส่วนของของที่จะใช้ในการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภนะสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะหนึ่งเลยนะคือธูปคนละ16ดอก2คือส้ม5ผลซึ่งในส่วนตรงนี้คุณจะใช้ของอื่นแทนก็ได้นะถ้าเป็นผลไม้ก็แนะนำของมงคลหน่อยก็อาจจะเป็นพวกแอปเปิ้ล สาลี่กล้วยหรือองุ่นก็ได้ตามสะดวกหรืออาจจะเป็นพวกผลไม้กระป๋องนะถ้าเขาเรียกหาไม่ได้หายากนะหรืออาจจะเป็นพวกของหวานขนมหวานที่มีความเป็นมงคลเช่นพวกทองหยิบทองหยอดแทนก็ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินฉุกละหุกไม่สามารถหาได้ทัน3ก็คือดอกไม้1พวงนะฮะฉะนั้นจะเป็นดอกอะไรก็ได้1พวง1ช่อได้ทั้งหมดหรือคุณอยากจะให้เป็นคู่เป็น2ก็ได้ตามสะดวกเลยซึ่งถ้าแนะนำนะในส่วนของตัวดอกไม้ก็แนะนำคือให้เป็นดอกดาวเรืองชีวิตก็จะได้รุ่งเรืองกันทุกๆคนนะครับ4คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยคือโต๊ะขอโต๊ะที่มีความสูงปกติโต๊ะเตี้ยๆไม่เอาหลักการง่ายๆคือเวลาปักธูปคุณต้องไม่ก้มตัวนี่คือหลักการที่ถูกต้องงั้นโต๊ะเก่าโต๊ะใหม่ไม่สนใจขอแข็งแรงก็พอสำคัญอย่าใช้อย่างอื่นแทนโต๊ะเช่นเก้าอี้หรือยิ่งคุณถวายของที่พื้นห้ามเด็ดขาดเป็นใช้โต๊ะให้ถูกต้องความเฮงจะบังเกิดข้อ5นะสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยก็คือตัวกระถางธูปนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภกระถางธูปควรแยกออกจากกันจากการไหว้พระบูชาภายในบ้านซื้อมาใหม่เลยอย่าใช้ของ reuse ไปซื้อตามทุกอย่าง20ก็ได้นะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากราคาถูกๆให้เป็นกระถางธูปข้างในใส่ข้าวสารผงธูปขี้ธูปเท่านั้นอย่าใส่ของต่ำไหว้เสร็จเก็บที่สูงจะเก็บที่หิ้งพระหรือเก็บที่ห้องพระหรืออาจจะเก็บบนตู้เย็นตู้กับข้าวได้ทั้งหมดเลยไหว้เสร็จแล้วเก็บที่สูงเป็นพอนี่คือ5สิ่งพื้นฐานในส่วนของการไหว้กระตุ้นโชคลาภที่ทุกบ้านต้องมีที่เหลือจะเขาเรียกเป็นขั้น advance ในส่วนของของที่ต้องเตรียมคือ1เลยคือเหรียญเจ้าไฉใครอยากไหว้ให้เฮงพกติดตัวคนละเหรียญหรือของใครของมันแต่ถ้าบางคนเขาเรียกว่าในครอบครัวมีแค่เหรียญเดียวก็เอาเหรียญวางไว้บนโต๊ะก็ได้ดังนั้นตัวเหรียญของใครของมันดีที่สุดนะจะได้เสริมตองนะเหรียญโป๊ยข่วยในส่วนของการเสริมเพราะฉะนั้นหลักๆทุกบ้านที่ผมแนะนำคือในส่วนของตัวเหรียญโป๊ยข่วยแนะนำให้ทุกบ้านติดอันดับแรกคือบ้านเลขที่ที่อยู่โซนหน้าบ้านเขาเรียกเป็นฮวงจุ้ยด่านแรกเพราะฉะนั้นติดเหรียญโป๊ยข่วยเสริมในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ในส่วนการไหว้กระตุ้นโชคลาภกันต่อมาเจดีย์ถ้ามีแต่ยุคนี้คือหมดแล้วผมบอกในส่วนของกลุ่มลูกศิษย์เก่าที่มีเจดีย์บุ๋งเชียงเอามาเสริมงานเสริมบารมีกันเนี่ยเอามาไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภด้วยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหว้อย่างไรในส่วนของ advance ก็จะมี3อย่างคือเหรียญเจ้าไฉเหรียญโป๊ยข่วยแล้วก็ตัวเจดีย์ส่วนใครที่ไม่มีนะตัวเจดีย์ก็หมดไปนะไม่มีนำเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภลำดับแรกเลยนะในส่วนของการจัดเตรียมก่อนสถานที่ที่ไหว้ควรเป็นที่โล่งโปร่งสะอาดอยู่ใต้หลังคาก็ได้ซึ่งถ้าไหว้ใต้หลังคาไม่สว่างให้เพิ่มความสว่างโดยการเปิดไฟหรือติดไฟเพิ่มในส่วนของการไหว้ในส่วนนี้ถ้าใครนะที่อยู่ตามหอพักก็ดีคอนโดก็ดีหรืออยู่สถานที่ไหนก็ได้สามารถไหว้ได้หมดหลักการง่ายๆถ้าอยู่ในกลุ่มหอพักกลุ่มคอนโดหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่สะดวกในการตั้งโต๊ะไหว้ให้ไปไหว้ตรงจุดศาลพระภูมิของสถานที่นั้นๆในส่วนของการไหว้ตั้งของถวายทั้งหมดเหมือนเดิมตั้งไว้บนศาลพระภูมิที่เหลือ ถึงเวลาก็ไหว้ตามสูตรซึ่งเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวการเตรียมสถานที่ก่อนในส่วนของสถานที่ที่ไม่มีพื้นที่ตามที่ผมบอกให้ไหว้ที่ศาลพระภูมิไม่ไหว้บนดาดฟ้าหรือไหว้ชั้นบนไม่เอาเพราะฉะนั้นการไหว้ฟ้าดินต้องไหว้ข้างล่างคือหัวเชื่อมฟ้าแล้วก็เท้าติดดินเพราะฉะนั้นในส่วนของสถานที่พร้อมที่เหลือเรามาจัดโต๊ะนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภผมก็จะบอกนะว่าในแต่ละฤกษ์ควรหันหน้าไปทางทิศไหนในส่วนนี้คุณสามารถเปิดแอปจากมือถือได้เลยถ้าวันนั้นบอกไหว้ฟ้าดินหันหน้าทิศเหนืองั้นแอปชี้ทิศเหนือไปทางไหนคุณก็ไหว้ฟ้าดินหันไปทางนั้นเลยไม่ต้องสนใจว่าหน้าเราจะหันไปทางไหนของตัวอาคารจะเฉียงเฉียงกับตัวอาคารช่างมันหันไปตามทิศที่บอกก็พอหลังจากนั้นนะเมื่อคุณหันทิศได้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเริ่มตั้งโต๊ะของเตรียมไหว้โต๊ะจะอยู่หน้าเราเสมอเพราะฉะนั้นในส่วนการจัดวางก็จะมีส้มมีกระถางธูปมีดอกไม้นะหลักๆที่เหลือถ้าเหรียญเจ้าใช้ร่วมกันก็วางบนโต๊ะแต่ถ้าของใครของมันก็พกติดตัวตั้งโต๊ะหันไปตามทิศที่บอกแล้วที่เหลือให้อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราติดตั้งเหรียญโป๊ยข่วยที่บ้านเลขที่หรือที่ประตูหน้าบ้านก็ได้เห็นไหมเริ่มใช้แล้วตัว advance ก็คือเหรียญเจ้าไฉและเหรียญโป๊ยข่วยเพราะฉะนั้นที่เหลือตัว JD บุ๋งเชียงก็ตั้งบนโต๊ะไหว้ได้เลยอันนี้คือจบขั้นตอนการเตรียมของ ถึงเวลาตามที่ผมบอกให้เริ่มไหว้เลยซึ่งผมจะมี2สูตรให้คุณเลือกสูตรแรกคือแบบจัดเต็มถึงเวลาไหว้เช่นผมบอกไหว้เวลา 9:09 น. 9:09 น.ให้คุณเริ่มหนึ่งเลยคือโอนเงินทำบุญออนไลน์โอนเท่าไหร่ก็ได้โอนไปที่ไหนก็ได้ตามสะดวกหลังจากนั้นค่อยเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปอันนี้คือแบบจัดเต็มกับแบบที่2นะไม่สะดวกโอนเงินออนไลน์ถึงเวลาเลิกสมมติ 9:09 น. 9:09 น.ปุ๊บเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปเลยและในส่วนขั้นตอนการปักธูปถ้ามีสมาชิกเป็นปีชงให้ปักธูปคนสุดท้ายเลยนะไม่สนใจใครเจ้าบ้านใครลูกบ้านและหลังจากนั้นนะในส่วนการลาของนะจะรอให้ธูปหมดก็ได้นะหรือรอสักพัก5นาที10นาทีนะแล้วก็ค่อยลาของก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญสามารถทำได้หมดสุดท้ายนะของที่ลานะถ้าคุณขอพรในส่วนของขอให้กับตัวเองให้ทานเลยเพิ่มความเฮงให้กับตัวเองแต่ถ้าขอเกี่ยวคนรอบข้างเช่นขอลูกขอเนื้อคู่ขอบารมีก็เอาส้มหรือของไหว้เนี่ยไปแจกจ่ายกับทุกคนส่วนนี้ทั้งหมดนะก็คือในส่วนของการเตรียมของไหว้และวิธีการไหว้ก็ขอให้ทุกคนนะใช้สูตรนี้กันเฮงๆรวยๆกันทุกคน นะหลายคนรู้กันเรียบร้อยแล้วนะว่าการไหว้แบบไหนและใช้อะไรบ้างในการไหว้เรามาดูต่อเลยนะว่าในส่วนของฤกษ์กระตุ้นโชคลาภนะวันดีๆวันนี้ตรงกับวันที่13 พฤศจิกายน 2565 เวลานะ 13.09 น.ให้ทุกคนนะไหว้ฟ้าดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฉะนั้นหลายคนรู้เรียบร้อยแล้วนะก็เตรียมตัวกันให้พร้อมถึงเวลาก็ไหว้กันแบบจริงจังก็ขอให้ทุกคนนะบังเกิดความเฮงและที่สำคัญใครนะที่ช่วยกดตับตะไคร้กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะก็ขอให้ไหว้ฤกษ์รอบนี้แบบเฮงแบบติดสปีดกันไปเลย สวัสดีครับ